ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ล็อบกรุ๊ปนะครับแต่งตัวแบบนี้
โอเค ค่ะ ก็ Cindy XXL ค่ะ
ได้ไหม โอ๊ยดูรองพื้น
วันนี้เราจะมามาร์กหน้าโชว์กันไปเลยนะคะ
หน้าเด้งมาก แบรนด์
เฟรย่า
เฟยาม หิวข้าว
ก็หิวมากแต่ว่าก็คืออยากจะให้แบบสวยก่อน บอกคุณผู้ชมก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ EVEANDBOY สาขาสยามสแควร์วันค่ะ
บอย สยามสแควร์วันสวัสดีค่ะ พี่ล็อบกรุ๊ปนะคะ เป็น makeup artist นะคะ แต่ว่าแต่งตัวแบบนี้
โอเค ค่ะ ก็ Cindy XXL ค่ะ
ได้ไหมได้ไหมนะคะ
ได้ค่ะ ก็เป็น guest ของเราในวันนี้ และเป็น guest ที่ทรงพลังมาก ๆ นะคะ เดี๋ยวดูความ alert ของนาง แต่ว่าเราจะมาช็อปกันค่ะไป
อีกเช่นเคย ไปเลยค่ะ ไปคนละทางเหรอ โอ๊ยดูรองพื้น
พี่กอฟขาปัญหาของซินก็คือเวลาที่ซินแต่งหน้าค่ะ ซินอยากจะแต่งแนว
ค่ะ
earth tone ซินว่าผู้หญิงทุกคนอยากแต่ง earth tone กันหมด แต่มันยาก อ่ะ โอเค
เริ่มเลย
เริ่มเลย
เริ่มเลยนั่งนี่เลยค่ะ
มาค่ะ
แล้วเราก็จะมาทำความสะอาดใบหน้าด้วย
Cleansing ค่ะ ซึ่งเป็น Freya Cleansing นะคะ นอกจากทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกแล้ว ยังมาพร้อมสารบำรุงถึง 5 ชนิดด้วยกัน
วันนี้เราจะมามาร์กหน้าโชว์กันไปเลยนะคะ
หน้าเด้งมาก แบรนด์
เฟรย่าต่อไปที่เราจะทำนะคะ
เฟยาม
คือครีมทาหน้านั่นเองค่ะ ครีมทาหน้าของเฟรย่านะคะ
เข้มข้นมากเลยนะคะเนี่ย และนี่ก็คือ everyday look ที่มีความโชว์ผิวได้ด้วย แล้วก็มีความ warm ดูเป็นผู้หญิงที่อบอุ่นจริงใจเมื่อใช้เฟยา
เฟรย่า เรียบร้อยค่ะ ก็วันนี้
ก็คืออันนี้เอากลับบ้าน เอากลับบ้าน
ค่ะ วันนี้พวกเราทุกคนและแบรนด์เฟรย่าขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราชวนคุณนายแม่มาทานข้าวที่ครัวดอกไม้ขาวแถวถนนบำรุงเมืองค่ะ ร้านนี้เหมาะสำหรับการชวนเพื่อนชวนครอบครัวมาทานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศของเขามีความ cozy น่านั่ง และที่สำคัญนะคะเบเกอรี่ homemade ของเขาคือเลิศ อาหารไทยจีนฝรั่งมีให้เลือกเยอะมาก เมนูคือละลานตาละลานใจสุดๆ มีเยอะมากอ่ะแล้วมาดูคุณนายแม่ของดิฉันนะคะ นั่งตรงนี้แบบชิลๆอะโบกไม้โบกมือนิดหน่อยแบบนางงาม จานแรกนะคะสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะนางทานคนเดียวไม่แบ่งใครเลยนะคะ เพราะว่าเป็นของโปรดค่ะ ต่อไปเส้นใหญ่ซี่โครงหมูอบนะคะ เส้นใหญ่เขามีความเข้มข้น มีเผ็ดนิดๆและเห็ดชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะ ส่วนตัวเนื้อหมูนะคะ ไม่ต้องบอกเลยว่า ยุ่ยห มากๆเลยค่ะ จานต่อไปนะคะข้าวผัดต้มยำกุ้งครบเครื่องมากๆเลย และแน่นอน Cindy XXL มาทั้งทีของหวานก็ต้องมาสิคะ โรตีไทยทาวเวอร์คือกินคนเดียวไม่หมดแน่นอน Apple Crumble คือถ้าเกิดใครที่ชอบวานิลาซอสนะคือเลิศต่อไปนะคะบานอฟฟี่จานโปรดของดิฉันเองค่ะ ไปที่ไหนก็ต้องสั่ง เป็นยังไงคะบรรยากาศครัวดอกไม้ขาวว่างๆไปแวะทานกันนะคะ